ช่วงนี้เนาะก็ อากาศ หนาว แล้วก็ ลมแรงเนาะ คนก็ป่วยไก่ก็ป่วยช่วงนี้ ไก่จะป่วยกันเยอะครับผม คนเลี้ยงไก่ก็น่า จะเจอกันเกือบทุกคนนะเนาะ เนี่ยอย่างตัวนี้ก็ เป็นโรคประจำตัวเขาแหละ <coughs> เข้าหน้าหนาวเมื่อไหร่โดนลมแรงๆเนี่ย จะมีอาการแบบนี้ทุกปีเลย เป็นหวัดครับผมหน้าบวมน้ำตาไหลน้ำมูกไหลเหม็น ดูดูหน้าเขาดูตาเขาเนี่ย เขาเรียกว่าอันนี้เรียกว่าหวัดหน้าบวมเนาะเจอได้ทั้ง เอ่อทุกสามฤดูเลยหน้าหนาวหน้าฝนหน้าร้อนก็เป็นได้ครับผมหวัดหน้าบวม แม้ตาปิดน้ำตาไหลถ้าเราปล่อยไว้แบบนี้ เอ่อตุยครับผมตัวนี้เป็นพ่อไก่เนาะตัวนี้ <coughs> เป็นเจ้าแจ้สมหวัง ส่วนยารักษาก็มีตามท้องตลาด ทั่วไปเนาะจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ อ่าซุปเปอร์หวัดคอดังก็ใช้ดี อ่าที่ผมใช้อยู่ก็มีนี่ตัวนี้ก็ได้ ตาบวม แล้วก็หวัดหายพวกนี้ใช้ได้หมดครับผมตามยาตามท้องตลาดเนาะ เอ่อ ถ้าอยากให้หายเร็ว เราก็ให้กินด้วยแล้วก็ฉีดด้วยฉีดนี่ก็จะเร็วเนาะตอนนี้ผมก็ให้กินไปแล้ว แล้วก็จะมาฉีดด้วย อ่าจับไก่ป่วยควรจะสวมถุงมือสวมหน้ากากด้วยเนาะเพราะว่าเอ่อ ไก่เนี่ย โรคในไก่ในคนบางตัวสามารถติดต่อกันได้อย่างเช่นเอ่อไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ เนี่ย ก็ เหมือนไข้หวัดนกครับผมสามารถติดต่อจากคนสู่ไก่จากไก่สู่คนได้ อันนี้ ใส่สวมถุงมือแล้วก็ ฉีดเข้าหน้าอกเลยครับผม หนึ่งซีซีหรือครึ่งซีซีได้ครับผม ช่วงนี้ควรหายามาติดเอ่อเล้าไว้เนาะทีนี้ผมใช้ฉีดผมใช้เอ่อยูคา ผมใช้ยายูคาฉีด อ่าบวกกับให้กินอ่ามันก็จะเห็นผลที่เร็วขึ้นสำหรับตัวที่เป็นหนักๆแล้วเนี่ย ตัวนี้หนักแล้วดูหน้าเขาบวม น้ำตาไหล สองข้าง เป็นสองข้างแต่ด้านนี้จะบวมจัดเลยแล้วก็น้ำมูกไหลแล้วก็เหม็นแค่นี้ครับผม ฉีดยากินยาแล้วก็ปล่อย สำหรับยา ฉีดก็ฉีดแค่วันละครั้งพอจะเช้าหรือเย็นก็ได้ส่วนยากินก็ให้เขากินเช้าเย็น ก็ควรจะหามาติดซุ้มไว้เนาะถ้าเราปล่อยอาจจะเสี ยไก่เพราะว่าช่วงผมป่วยนี่ก็เสียพ่อไก่ไป อาการเดียวกันนะผมเป็นหวัดก็ไม่ได้มีใครรักษาก็ ตุยครับผมตุยสี่ห้าวันตุยเลย อาการหวัดเหมือนกัน ก็ประมาณนั้นเนาะก็ มาแนะนำเพื่อนๆเพราะว่าช่วงนี้เจอเจอกันเยอะแล้วก็โทรมาสอบถาม ว่าผมใช้ยาอะไรยาก็หลายๆคลิปที่ผมลงไปนั่นแหละตามท้องตลาดทั่วไปก็ไปหามาใช้ได้ครับผมอ่าถ้าอยากให้เห็นผลเร็วก็กินด้วยฉีดด้วยก็จะเห็นผลเร็วขึ้น